สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ MORGAN FRUIT เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟมอร์แกนที่มีกิจกรรม MORGAN FRUIT นั่นเองครับเป็นกิจกรรมจากการ์ตูนดังวันพีซนั่นเองนี่ตอนนี้ครับเซิร์ฟมอร์แกนก็มี mod วันพีซด้วยนะครับเป็นกิจกรรมนะเป็นกิจกรรมแจกแฟชั่นฟรีด้วยนะครับแค่เราไปเล่นกิจกรรมเนาะมีอยู่4กิจกรรมในคลิปนี้ผมก็จะพาไปสอนเล่นด้วยนะครับตอนนี้เปิดให้เล่นอยู่เลยนะครับนี่ก่อนที่จะพาไปดูกิจกรรมต่างๆแล้วก็พาไปสอนเล่นเนาะเดี๋ยวเรามาดูแฟชั่นกันก่อนครับว่ามีแฟชั่นแบบไหนบ้างนะครับนี่เสื้อคลุมหล่อๆเลยนะแล้วก็จะมีเสื้อคลุมของหนวดขาวด้วยครับนี่พวกกองทัพเรือต่างๆนะครับนี่เลยมีใส่เท่ๆแบบนี้เลยนะมันเฟี้ยวดีเนาะแล้วก็แน่นอนว่ามีหมวกต่างๆด้วยนะครับหมวกลูฟี่ก็มีครับหมวกฟางขาดไม่ได้เลยโคตรเฟี้ยวแล้วก็มีหมวกจากภาค The Movie ด้วยนะว้าอย่างแจ๋วเลยนะแล้วก็จะมีไอ้หอยทากไอ้โทรศัพท์เนี่ย <laughs> แล้วก็หมวกชอปเปอร์ครับขาดไม่ได้ด้วยว้าวโคตรเฟี้ยวดูดิแบบพอดีหัวเลยเนาะแล้วก็จะมีหมวกของเอสมัดอัคคีให้หายคิดถึงด้วยนะนี่ มาเต็มครับนี่เลยแล้วก็จะมีเจ้าชอปเปอร์ที่เป็นซันนี่ <laughs> มาไงวะเนี่ย <laughs> อย่างเฟี้ยวเลยแล้วก็จะมีกระเป๋าหนังด้วยนะครับหนังอะไรไม่ใช่อันนี้เป็นอาหารเลยก็ว่าได้นะเป็นเนื้อนะ <laughs> อย่างเฟี้ยวนะครับมีเจ้าพระอาทิตย์มีไอ้นี่ด้วยครับเอเนลว้าวอย่างเฟี้ยวเฟี้ยวหมดเลยเนี่ย <laughs> เฟี้ยวหมดเลยครับเฟี้ยวทุกอันแล้วก็จะมีเสื้อคลุมของฟลาเมงโก้ด้วยนะเฮ้ยโคตรเท่ว่ะถ้าใครเป็นผู้หญิงเอาไปใส่ก็น่าจะเข้านะแล้วก็จะมีกีตาร์ฉลามด้วยนะครับนี่หมอกควันมาหมดเลยครับจากหลาย ตัวการ์ตูนจากหลายเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ที่สุดอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับไอ้มังกรเนี่ยว้าวมังกรนี่มันจะ <laughs> มันแบบว่ามันหมุนไปหมุนมารอบตัวเราเลยนะครับนี่มันลอยไปลอยมาเนาะอันนี้ผมว่าโคตรเท่เลยนะครับนี่อันนี้แหละข้อดีของเซิร์ฟ mod นะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยและตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับตอนนี้แต่งตัวโคตรเฟี้ยวเลยนะครับโคตรเท่เลยแหละนะใครอยากได้แบบนี้ก็มาเล่นกิจกรรมนี้เลยนะในคลิปนี้ก็จะพาไปดูสัก4กิจกรรมแล้วกันนะครับนี่บอกเลยว่ามันมีเยอะเนาะกิจกรรมเนี่ยก็กดไปที่กระเป๋านั้นแล้วเลือกไปที่ GPS ครับแล้วก็เลือกไปที่ Event นี่เลยมันมีเยอะมากเลยนะกิจกรรมเนี่ย เราก็เลือกเอานะครับอยากได้อันไหนนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเรือนะก็คือเราต้องเบิกเรือขึ้นเกาะก่อนนะขั้นแรกนะครับไปที่ลานกิจกรรมนะครับมันจะเป็นเกาะเลยเนาะนี่เราต้องวิ่งไปครับแล้วก็ว่ายน้ำไปไอ้จุดแดงๆนั่นแหละนะง่ายๆนะมันก็อยู่แถวประภาคารในเมืองลอสซันโตสเนาะ นี่เลยแล้วก็กดสตาร์ทเรือไปแบบชิลๆนะครับและมันก็ไม่ได้ไกลนะครับมันอยู่ใกล้ๆนี่นะนี่ด้านขวามือของเรานี่นะถ้าใครอยากว่ายน้ำมาก็ลองดูนะครับน่าจะไกลเอาเรื่อง ขับเรือมาดีกว่าครับมีเรือให้เบิกด้วยบัตโทนี่เลยครับนี่มาถึงก็มีเรือ Going Merry ด้วยใช่ไหมเมื่อกี้แวบๆและตอนนี้ครับเราวิ่งมาถึงลานกิจกรรมด้านบนแล้วนะครับโอ้โหอลังการงานสร้างมากนะเนี่ยแอดมินนี่บอกเลยว่าทุ่มทุนสร้างมากเลยนะครับนี่พอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับมันก็จะมีพวกแฟชั่นต่างๆเนาะที่เป็นตัว NPC ที่ยืนอยู่นะครับมันก็จะใส่ของแฟชั่นนะครับบอกเลยว่ามีโคตรเยอะดูดิโอ้โหเต็มลานไปหมดเลยนะครับอยากได้อันไหนก็หาวัตถุดิบมานั่นเองครับมา craft ง่ายๆเนาะนี่เลยมาแลกเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะครับนี่เลยอย่างเช่นถ้าเราอยากได้หมวกเอ็ดมัดอาคีนะครับนี่เลยแล้วก็หาของตามนี้เนาะมันหาไม่ยากเนาะนี่ทุกคนเข้ามาเล่นน่าจะรู้จุดอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปหาชิ้นส่วนผลปีศาจและถ้าเราจะไปรับผลไม้ปีศาจนะครับเราก็แค่กดปุ่ม H นะแล้วก็เลือกไปที่ GPS ครับนี่เลยแล้วก็เลือกไปที่ Event แล้วก็เลือกไปที่ผลไม้ปีศาจนะง่ายๆเนาะ จะไปเก็บอะไรก็เปิด GPS ดูนี่แหละนะง่ายๆเนาะไอแถวจุดใกล้ๆแถวนี้นะครับมันก็จะเป็นของไอเทมที่เกี่ยวกับการเอามาแลกของเลยนะหาไม่ยากหรอกเนาะประมาณนั้นนะครับนี่ แล้วก็มาเก็บครับที่ต้นผลไม้ปีศาจตรงนี้นะครับ1ชั่วโมงเก็บได้1ลูกนะครับนี่ก็คือตอนที่เรามาเก็บเนาะเราก็มีเวลา1ชั่วโมงนะครับไปเล่นอย่างอื่นนะหรือว่าไปฟาร์มอย่างอื่นรอนะครับค่อยกลับมาเก็บอะไรอย่างนี้เนาะนี่มันก็อยู่ในเกาะนี่แหละนะไอ้พวกไอเทมต่างๆนะครับบอกเลยว่าเพื่อนเยอะมากแล้วก็ เปิดกระเป๋านะเลือกไปที่ย่ามวันพีซนะครับนี่ไงมันก็จะมีของไอเทมต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับการแลกนั่นเองเนาะและต่อไปครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหาเหรียญตราทหารเรือกันบ้างละกันนะครับนี่เหรียญตราทหารเรือเลยป่ะทุกคนปะลุยกันเลยวิธีไปก็เหมือนเดิมเลยครับนี่เปิด GPS ครับแล้วก็เลือกไปที่ Event มันจะอยู่ที่ มารีนฟอร์ดเองครับโอ้โห ปะเดี๋ยวเราไปมารีนฟอร์ดกัน วิธีไปก็ง่ายจัดนะครับก็คือการขับเรือครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในกิจกรรมวันพีซนะครับนี่ MORGAN FRUIT ครับจังหวะนี้นะเราต้องใช้เรือในการเดินทางนี่ครับมีจุดเบิกเรือให้ทุกคนแล้วนะครับไปได้เลยนี่ขับไปเลยและตอนนี้เราก็มาที่มารีนฟอร์ดแล้วนะครับนี่เกาะนี้ครับบอกเลยบ้านอย่างเฟี้ยวเลยนะครับแล้วก็โคตรเท่นะครับแนะนำให้มาถ่ายรูปเก็บไว้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ง่ายๆนะสำหรับกิจกรรมที่มารีนฟอร์ดนะครับก็บอกว่าเข้าร่วมกิจกรรมในศึกสงครามมารีนฟอร์ดผู้เล่นจะต้องฆ่าทหารเรือที่อยู่บนเกาะให้หมดนี่เฮ้ยไม่ใช่สิฆ่าตัวเดียวนะแล้วก็ได้อันหนึ่งเนาะเราก็ต้องฆ่าเยอะๆนะเพื่อที่จะไปแลกรางวัลเองครับนี่จัดการไปหนึ่งนะเปิดดูในย่ามวันพีซนะครับนี่เลยเหรียญตราทหารเรือบวก1นะครับง่ายจัดเลยเนาะนี่แต่ว่าเราอาจจะต้องวิ่งหานิดนึงนะในเกาะนี้นะครับนี่มีผู้คนมากมายนะครับแค้นทหารเรือ เข้ามากันเต็มเลยตอนนี้โอ้โหทหารเรือนี่โอ้โหร่วงไปหมดแล้วเนี่ยแอดมินอาจจะต้องเพิ่มแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหและต่อไปครับเดี๋ยวพาทุกคนไปลุยกันต่อนะครับนี่เลยต่อไปครับ ก็จะพาทุกคนไปหาเหรียญตรานักโทษครับนักโทษที่ไปหาที่ไหนทุกคนนี่เลยก็ เดี๋ยวบอกทุกคนว่าเหรียญตรานักโทษนี่เราจะต้องไปหาที่ GPS นะ <laughs> แล้วก็เปิดอีเวนต์นะ ไอเหรียญตรานักโทษครับสามารถไปหาได้ที่เกาะอิมเพดาวโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยว่ะนี่เลย ก็คือเราต้องไปชิงตัวนักโทษนะครับที่เกาะอิมเพลดาวนะครับก็จะอยู่ที่ซ้ายล่างของ map เลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยก็คือให้ผู้เล่นเข้าไปในคุกนะครับเพื่อชิงตัวนักโทษก่อนที่ผู้เล่นจะชิงตัวนักโทษนี่ต้องฆ่าพวกทหารด้วยนะครับที่เป็นผู้คุมต่างๆนะครับจัดการให้เรียบเลยนะถึงจะเข้าไปได้อะไรเงี้ย และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเกาะอย่างเฟี้ยวเลยก็ว่าได้นะครับ <laughs> เราจะขับมอไซค์หรือว่าขับรถอะไรมาก็ได้นะครับหรือว่าจะขับเรือมาก็ได้นะครับจะได้เฟี้ยวอะไรเงี้ยนี่ไงตอนนี้เรามาถึงที่เกาะนักโทษอิมเพลดาวแล้วนะครับพอเรามาถึงแล้วนะเราต้องจัดการผู้คุมให้หมดนะครับนี่มากับเพื่อนก็ดีเนาะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันโหดเอาเรื่องนะครับว่าไปนั่นนะไม่โหดหรอกนะเราสามารถที่จะใช้หมัดต่อยมันได้เลยนะนี่แนะนำใช้หมัดดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะต่อยง่ายกว่านะเพราะว่าเป็นกิจกรรมแจกฟรีนะก็ไม่ยากขนาดนั้นนะครับพอเราจัดการหมดนะเราก็วิ่งมาตรงนี้นะครับมันก็จะมีรหัสให้เราใส่นะครับแล้วก็กดไปเลยนี่เพื่อนกดก็ได้นะเข้าไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขในการปล่อยตัวนักโทษด้วยนะวิ่งมาตรงนี้แหละนะแล้วก็ปล่อยนะแต่ว่าการปล่อยตัวนักโทษนี้นะครับจะเป็นรอบๆไปนะครับนี่รอบหนึ่งใช้เวลา30 นาทีนะครับ30 นาทีมันก็จะรีใหม่เนาะนี่ก็คือปล่อยได้10 คนนั่นเองครับนี่แล้วก็รีบมานะนี่ช่วงนี้ครับคนปล่อยแบบรัวๆเลยก็ว่าได้นะครับนี่เลย1รอบต่อ30 นาทีและ1รอบจะปล่อยได้10 คนนั่นเองนี่เราอยากเป็น1ใน10ก็มาตรงนี้ได้นะครับนี่เลยและต่อไปครับเดี๋ยวพาหาทีเดียว3อย่างเลยนะครับนี่เราเปิด GPS ขึ้นมานะ มันจะมีกระจกวิเศษ เหล็กดำแล้วก็เกล็ดมังกรนะครับ3อันนี้เนาะนี่หาทีเดียวนะครับที่เกาะเดียวด้วยนะครับไปหาค้นหาหีบปริศนากันเนาะนี่ทุกคนเข้ามาเล่นน่าจะสนุกนะเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของวันพีซเนาะเปิด GPS ครับเลือกไปที่อีเวนต์และมันก็จะอยู่ที่เกาะหีบปริศนาเนี่ยครับตรงชื่อมาเลยนะนี่ก็ไปจุดนั้นแหละนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันอยู่จุดไหนเนาะเราเลือกนะครับแล้วก็กดตกลงมันก็จะมีจุดแดงๆขึ้นมาครับนี่อยู่กลางแมปเลยครับนี่ขับรถไปก็ได้นะหรือว่าจะขับเรือไปก็ดีนี่เลยตอนนี้เรามาถึงแล้วครับมาอย่างไวเพราะว่าตัดคลิปเอาว่าไปนั่นครับมาเล่นกันนะ ตอนนี้เรามาที่เกาะแรกแล้วนะครับ นี่มาดูกันก่อนนะว่าเราจะมาหาอะไรบ้างเนาะย้ำอีกรอบนะ มันก็จะมีกระจกวิเศษเหล็กดำแล้วก็เกร็ดมังกรนะครับ ผม spoil เลยแล้วกันนะครับไอ้เกาะพวกนี้มันอยู่ติดๆกันนี่แหละนะครับ ใกล้ๆกันเนาะ3เกาะนะครับ นี่อันแรกนะ ก็จะเป็นของนะครับ นี่มาดูกันว่าคืออะไรเนี่ย นี่มันจะมี3เกาะนะ ทุกคนสามารถมาหาได้นี่คนพลุกพล่านนะครับ อาจจะต้องมาแย่งกันหน่อยนะ นี่อันแรกก็จะเป็นเกาะวิเศษครับ นี่อยู่ที่เกาะนี้เนาะนี่เลยคนอย่างเยอะเลยเนาะอุ้ยดูดิข้างนอกก็มาครับโอ้โหขับเครื่องบินมาด้วยจังหวะนี้ อย่างโหดเลยว่ะนี่ อันแรกนะก็จะเป็นเกาะวิเศษครับสำหรับเกาะแรกนะส่วนเกาะที่2ก็จะเป็นเหล็กดำนั่นเองเนาะนี่ใกล้ๆกันเนาะนี่ถ้าเราจะมาก็ เลือกไปที่ GPS ได้นะนี่ส่วนอันนี้ก็คือย่ามนะครับย่ามวันพีซหมายถึง ของที่เกี่ยวกับกิจกรรมวันพีซเนาะนี่ง่ายๆเนาะส่วนอีเวนต์ครับก็คืออีเวนต์ที่จะไปเกาะต่างๆนั่นเองครับต่อไปเราจะไปเกาะที่2ครับนี่ไงเกาะที่2ใกล้จัดเลยเนาะ แล้วก็จอดรถไว้ที่ฝั่งแล้วก็ ว่ายน้ำมาก็ได้นะครับนี่อันนี้บินมานะเพราะว่ามีผลปีศาจนี่เองครับใครอยากได้ติดต่อแอดมินได้นะอย่างเท่เลยว่ะ แล้วก็บินแบบซูเปอร์แมนเลยก็ว่าได้นะครับอย่างโหดเลยเนาะเมื่อกี้โอ้โห นี่ครับ ได้รับเหล็กดำเกาะที่2เนี่ย แล้วก็อีกอันนึงนะหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้เกร็ดมังกรนี่หาจากไหนนะครับมันก็หาอยู่ในเกาะนี่เนี่ยนะอย่างที่บอกไปครับมันมี3เกาะเรียงกันนะครับใกล้ๆกันนะเราก็แค่ว่ายน้ำไปนะครับนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดมังกรครับหาง่ายนี่เลย นี่ก็ลองมาเล่นดูได้นะนี่เกร็ดมังกรครับฟาร์มไปเรื่อยๆนะถ้าอยากได้แฟชั่นไหนก็ลองเลือกเอานะครับนี่เลยลองมาเล่นดูได้ครับเซิร์ฟนี้บอกเลยว่ามันแล้วก็สนุกแน่นอนนะและที่สำคัญนะครับมีกิจกรรมมาเรื่อยๆเลยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะครับติดต่อแอดมินได้ทางเพจ Facebook เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับที่เพจ Morgan City นั่นเองครับนี่ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับผม